สวัสดีครับผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหัดซ่อมทีวี LG 65 นิ้วนะครับ อาการเสียของเครื่องนี้จอภาพจะออกสีน้ำเงินม่วงๆนะครับสีจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมอาการนี้จอภาพไม่เสียนะครับ หลอด LED เสื่อมครับผม เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนหลอด LED ลองดูครับว่าเปลี่ยนแล้ว ภาพจะออกมาสีสวยเหมือนเดิมไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม มาดูข้างในของทีวี LG 65 นิ้วนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เป็นแผง power supply อันนี้ก็เป็นเมนบอร์ด อันนี้ก็สายแพรจอแล้วก็มีลำโพงแค่นั้นครับเดี๋ยวผมจะรื้อหลอด LED มาเปลี่ยนครับ เดี๋ยวผมจะถอดแผงต่างๆออกก่อนนะครับป้องกันอันตรายนะครับ ป้องกันแผงบอร์ดต่างๆแตกครับ เดี๋ยวจะถอดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ รื้อจอออกมาเปลี่ยนหลอด LED ครับผม รื้อจอออกมาเราก็เห็นหลอด LED แบบนี้นะครับ เป็นทีวี LG 65 นิ้วนะครับ ส่วนจอเราก็ยกไปวางไว้บนโต๊ะอย่างนั้นนะครับ ใช้ที่ยกจอยกไปวางนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนหลอดดูครับ อันนี้หลอดคือสั่งจากศูนย์มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดแล้วมาดูกันครับ เปลี่ยนหลอดแล้วภาพจะออกมาสวยไหมครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดหลอด LED ให้ดูนะครับว่าหลอด LED ที่มันเสียมันจะเป็นสียังไงครับผมเดี๋ยวเราลองวัดดู เห็นไหมครับ มันจะออกสีน้ำเงินน้ำเงินถ้าหลอดไหนดีมันจะออกสีขาวๆ หลอดสองหลอดนี้ก็ขาดแล้วนะครับอีกหลอดนั้นก็ขาดเห็นไหมหลอดนั้นก็ขาดหลอดนั้นก็ขาดไม่สว่างเห็นไหมหลอดนั้นก็ขาดเห็นไหมหลอดนี้สองหลอดนี้ก็ขาด นี่หลอดนี้กับหลอดนี้ก็ขาด แล้วสีมันจะออกแบบลองดูชัดๆสีมันจะออกแบบ เห็นไหมมันจะออกสีแบบฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะใส่ของใหม่เข้าไปให้ดูแล้วผมจะวัดเดี๋ยวผมจะวัดหลอดให้ดูว่ามันจะออกสีแบบไหนมันต้องออกสีขาวสวยนะครับเดี๋ยวเราไปเอาของใหม่ไปใส่แล้วก็วัดดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยถอดพวกซ็อกเก็ตต่างๆออกก่อนนะครับ ถอดซ็อกเก็ตต่างๆตัวนี้ออกก่อน แล้วค่อยดึงหลอดออกมา หลอดมันก็ติดกาวนะครับ มันก็ดึงออกอย่างนี้ค่อยๆดึง เห็นไหมมันก็จะออกลักษณะแบบนี้ เหมือนตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะ หลอดพวกนี้เขาจะติดกาวไว้ เอาช็อกเก็ตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยตัวนี้นะ เห็นไหม ก็จะออกลักษณะนี้ เราก็ดึงออกอย่างนี้ได้สบายๆครับ ไม่ยากนะครับ หลอดนี้ก็ทิ้งไปแล้วเราก็เอาหลอดใหม่มาใส่นะ ครับตรงนี้นะ เดี๋ยวเราใส่หลอดใหม่ลองดูครับ ของใหม่มันก็จะมีกาวติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะมีกาว 3M ติดมาให้เรียบร้อยเราลอกกาวแล้วก็ติดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ผู้ช่วยช่วยติด เปลี่ยนหลอด LED ลอกกาวอย่างนี้ก็ติดเลยนะครับติดตามตำแหน่งเดิมของมันนะครับ นี่แหละครับ ไม่ยากครับผม นี่ วางตามตำแหน่งเดิมของมันอย่างนี้ ครับ นะครับ โอเค ก็จะติดตัวนี้ติดให้ครบทุกหลอด ตัวนี้จะมีอยู่5แถวนะครับเป็นหลอด5แถวแล้วก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะมีกาว2หน้ามาให้เรียบร้อย ก็ติดไปอย่างนี้นะครับติดตามตำแหน่งมันเลย ครับ แล้วก็ตำแหน่งท้ายก็ เอาใส่ให้ตรงรูตรงนั้นจะมีรูของมัน โอเค โอเค จะมีรูตำแหน่งของมันอยู่ ดูสายก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงสายตัวนี้ โอเค ตัวนั้นก็ลงให้มันตรงรูแล้วมันจะพอดีเป๊ะเลย โอเค อย่างนี้นะครับ เราก็ได้ใส่หลอดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูหลอดกันครับว่าหลอดใหม่สีมันจะเป็นยังไงครับ ผมจะใช้เครื่องเทสหลอดตัวนี้นะครับเครื่องเทสหลอดตัวนี้ สีแดงก็จับสายสีแดงเป็นบวกลบก็สายสีดำเป็นลบนะครับ เดี๋ยวกดเปิดลองดูเลย มาดูสีหลอดกันครับ สีหลอดจะออกสีใสๆขาวๆอย่างนี้นะครับ จะออกสีใสๆขาวๆอย่างนี้คือหลอดสมบูรณ์นะครับ จะเป็น ลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวเราลองมาประกอบจอเข้าไปดูครับว่าภาพจะออกมาสวยไหมครับไปดูกันเลยครับ มาดูกันครับหลังจากที่เราเปลี่ยนหลอด LED เรียบร้อยแล้วครับภาพสีสวยสดใสมากเลยนะครับสีออกมาสวยงามมากเลยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างสามหัดซ่อมด้วยนะครับผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม